โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ผมก็จะไปตกปลานิลนะฮะ ก็ไม่อยากจะไม่อยากจะโม้ครับ นี่ครับได้ไปหนึ่งแต้มแล้วนะเพื่อนๆ ก็ ไม้นี่ก็ไม้ข้างบ้านนะฮะ พอดีเจ้าของบ่อเขาบอกว่าตกได้นะ เพราะว่าไม้นี่ติดบ้านนะเพื่อนๆ ก็ นี่ครับทำบันไดไว้ฮะ ทีมงานมันทำบันไดไว้ตรงเนี้ย เนี่ยบ้านผมนะ เฮ้ยติดบ้านเลยเพื่อนๆ ก็วันนี้ผมจะไปใช้ตะกร้อครับ ตะกร้อ เบอร์เจ็ดนะ แล้วก็ตะกร้อตะคัดเบอร์เจ็ดเหมือนกันนะฮะ แต่รู้สึกว่าอันนี้ผมไม่ ถ่ายคลิปไม่ทันนะครับเพื่อนๆมันกินตะกร้อตะคัด เพราะว่าเอตะกร้อเบ็ดมันไม่กินนะครับเพื่อนๆตกไม่กินเลยนะ ผมก็ลองตะกร้อตะคัดเอา ก็โดนนะโดนได้ไปสี่นิ้วแล้วมั้งเนี่ยตัวสี่นิ้วสวยอยู่ สามสี่ตัวห้าตัวโลนะ พอได้กินอยู่ครับ โอเคทุกคน เดี๋ยวไป ไปที่ไม้นะครับ พอดีไม้ข้างบ้านนะเพื่อนๆมันต้องไปไหนไกลนะฮะ ก็มีพอมีตัวอยู่นะ ผมว่า มีไอ้ช่อนกระโดดอยู่นะเพื่อนๆแต่ผมไม่กินเบ็ดนะ ตีปลอมหลายทีแล้วนะไม่กินแต่ก็ตะขับมากินนะเพื่อนๆมันติด อืมแปลกแฮะ โอเคครับ เดี๋ยวนะเพื่อน อืม นี่ครับเพื่อนแต่ก็ตะคัดนะฮะ ก็วันนี้หาปลากินนะเพื่อนเนาะอย่าดราม่านะฮะ ก็ มันวิธีตกปลานะเพื่อนเนาะ เราตก ตะกร้อธรรมดาเบ็ดธรรมดาไม่กินก็ต้องใช้ตะกร้อตะคัดเอา ก็ ผมเอามาเจ็ดเซนนะเพื่อน เพราะว่าเจ็ดเซนมันก็ใหญ่อยู่นะมันก็ไม่ใช่เล็กๆอืมเนาะ ก็ ไซส์สามสี่นิ้วนะฮะถ้าถูกถ้าโดนกันนะ <coughs> อีกอย่างหนึ่งบอลเนี่ยอยู่ข้างบ้านนะเพื่อนข้างบ้านนะติดบ้านเลยนะผมไม่ต้องไปไหนไกลฮะ นี่ผมตีตะกร้อตะขัดไปนะเพื่อนเอ้ยตะกร้อธรรมดาไปนะ ยังไม่กินเลยเพื่อนตีมาสองวันสามวันแล้วนะ ยังไม่เคยโดนเลยฮะ แต่ปลาบอลนี่ก็มีนะมีมี มีพวกปลาเนื้ออ่อนนะฮะแล้วก็ปลา ปลาช่อนนะฮะขึ้นตัวใหญ่ๆนะตีปอไม่กินสักที แต่พอมีเวลาเพื่อนเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านนะฮะ ก็ พอได้กินอยู่นะผมว่าถ้าปลาไม่กินนะเนาะ ก็ไม่ก็นี่ฮะอย่างที่บอก บ้านผมเนี่ย <laughs> นี่บ้านผมนะฮะ โอเค ชมกันเลยครับผม ก็ช่วงนี้นะฮะผมก็ไม่ได้ลงทะเลนะฮะเพราะว่า ทะเลก็ คลื่นใหญ่นะลมก็แรงนะ ก็มันก็เพิ่งเบาแค่วันนี้นะ แต่ว่า ใหม่ข้างบ้านนะปลาใหม่ปลาน้ำจืดเนาะ ก็ อยากจะลองตกดูนะเพื่อนๆอืม พวกปลานิลนะปลานิล ไซส์แบบ ไซส์ประมาณสี่นิ้วห้านิ้วนะมันก็มีตัวนะบอลเนี่ยแต่ว่า ก็มาลุ้นกันนะวันนี้ผมจะได้สักกี่ตัวนะเพื่อนๆ ก็ได้มาก็เอาไว้ต้มยำ ไม่ต้มยำก็เอาไปทำเด็ดเดียวนะเพื่อนๆเนาะ ผ่าครึ่งนะฮะแล้วก็เด็ดเดียว ตากแดดทำปลาเค็มเนาะ ก็พอได้กินอยู่นะเพื่อนๆปลาในบ่อเนี่ย หวังว่าเจ้าของบอกไม่ว่านะฮะผมขออนุญาตแล้วนะเมื่อวานเมื่อวานก่อนนะฮะ <laughs> ก็แค่มาตกนะเพื่อนๆเนาะตกอืม นี่เพื่อน นี่ครับแต้มที่สองครับเพื่อน สวยสวยสวย นี่ครับ ได้อยู่นะ ถือว่าได้อยู่นะเพื่อนๆเนาะ ก็ตอนนี้ก็ได้มาสองแต้มแล้วนะเพื่อน มัน มันกินเนี่ยตะตะกร้อตะคัดนะเพื่อน ตะกร้อดวงตะกร้อเบ็ดไม่กินนะฮะ ไม่เป็นไร ก็ไปลุ้นกันต่อครับ เอาแต้มที่สามครับ เยี่ยมเลย ตัวนี้ เกือบสามนิ้วเพื่อน โอเคอยู่นะ นี่ครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้ปลาเต้ที่สามแล้วนะครับ บอกเลยว่าเบ็ดตะกร้อมันไม่กินเลยนะเพื่อนๆทั้งๆที่ว่าอ่าตะกร้อกับเบอร์เจ็ดนะเพื่อนๆตาเบ็ดกับเบอร์เจ็ดนะฮะแต่ไม่กิน มันไม่กินตะกร้อครับเพื่อนๆแต่มากินแต่เหยื่อใน ตะกร้อตะคัดนะเพื่อนๆ ก็ไม่เป็นไรเนาะขอให้ไม่กินจะตก การที่เราตกปลานะเป้าหมายของเรามีอย่างเดียวคือว่าต้องต้องได้ปลา เพราะว่าเราใช้ ใช้ตะกร้อตะคัดมันก็ไม่ผิดใช่ไหมไม่ผิดกฎเพราะว่ามันเราก็ตกเหมือนกันนะเพื่อนเราไม่ได้ลงตะคัดซะหน่อย ก็ตกเลยครับใช้เหยื่อตก ก็ถือว่าตกปลานะเพื่อนเนาะเราอย่าไปคิดมากผมมาหากับข้าวเนาะ ถ้าได้ปลาผมก็ดีใจเพื่อนเนาะก็ได้ได้สนุกอยู่นะเพื่อนเนาะ เพราะว่าใหม่นี่ก็ใหม่ข้างบ้าน ก็โอเคนะ ถ้าจะไปทะเลต้องดูน้ำนะเพื่อนเพราะพอดีนะทะเลมันอยู่ห่างจากบ้านผม ประมาณสิบกว่ากิโลนะเพื่อนเนาะก็ไปขึ้นไปเอ้ย ไปมาก็ลำบากนิดนึง ก็วันนี้เวลามีน้อยไงก็เรียกว่าต้องมาตกปลาข้างบ้าน ก็ที่จริงบ่อเนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะฮะแต่ผมไม่กล้ามาตกไงอืม ก็วันนั้นผมว่าเห็นคนตกปลาอยู่ไงผมวิ่งมาถาม พอดีเจอเจ้าของบ่อ ก็เขาบอกว่าตกได้ไงอืมผมก็มา อีกอย่างหนึ่งผมไม่อยากอ้อมมาทางฝั่งนู้นนะฮะหมาเขาเยอะก็เลยผมทำบันไดขึ้นลง กำแพงบ้านผมเลยเพื่อน ให้ทีมงานมาทำให้นะอืมก็ ก็สะดวกสบายนะเพื่อน ถ้ามีปลากินขนาดนี้ก็โอเค ถึงแม้ว่าตัวไม่ใหญ่ฮะตัวไซส์สองนิ้วเอ้ยสามนิ้วสี่นิ้วมันก็เนาะ ปลาเด็ดเดียวได้อยู่ พอได้กินอยู่นะเพื่อน เดี๋ยวผมจะไปตีอ่าเหยื่อปลอมนะฮะนอนยางนะเพื่อน ลองดูนะ ปลาช่อนมีนะตรงนี้เพื่อน บอกเลยว่าผมมือใหม่เนาะปลาน้ำจืดเนี่ยบอกเลยว่า ไม่ถนัดจริงๆนะ แต่ฝึกไปก่อนนะเพื่อน แต่ปลานิลก็พอได้อยู่นะสามตัวแล้วนะเพื่อน เงียบแล้วนะ เริ่มเงียบแล้วพี่น้อง โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็ผมคันเบ็ดเนี่ยผมเก็บแล้วนะฮะ แต่ก็มันไม่กินนะฮะอีกอย่างหนึ่งมันก็หลุดด้วยเนี่ย แต่ก็มันหลุดไปแล้วนะ <laughs> ก็เลยตีไปคันเดียวพอนะคันไอ้ตะกร้อตะคัด นะครับ ตอนนี้เวลาก็จะหมดแล้วนะเพื่อนๆตอนนี้ก็เกือบเกือบบ่ายสามแล้วเนาะ เดี๋ยวสามโมงครึ่งผมต้องไปรับลูกนะครับเพื่อน ก็พอมีเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง เราต้องมาลุ้นกันว่าจะได้อะไรเพิ่มไหมตอนนี้ผมก็ได้ไปสามเต็มนะครับ โอเคทุกคนด้วยกันต่อครับผม โอเคติดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยติดอยู่ติดอยู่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 เพื่อนอยู่ครับเพื่อน อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ โอ้ เอาหลุด โอ้ หลุด หลุดเฉย <laughs> My God หลุดได้ไงวะ เออ เสียดายทุกคนหลุด โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามแล้วนะเพื่อนเนาะบ่ายสามแล้วนะ ก็พอมีเวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับ เมื่อกี้เนี่ยมันติดนะนะติด แสดงว่าติดไม่สนิทนะเพื่อนๆปานปานขึ้นมาหลุด น่าจะปลานิลนะเพื่อนๆน่าจะปลานิลไซส์ผมว่าน่าจะสามนิ้วขึ้นนะเพราะว่ามันหนักๆเนาะ แต่เสียดายมากเลยเพื่อนมันหลุด ก็สองคันนี้ก็ผมว่า นี่ฮะ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เวลาสามโมงครึ่งเลยนะครับ ก็ขออนุญาตกลับบ้านกันนะเพื่อนๆบ้านอยู่โคตรไกลเพื่อนดูดิฮะ <laughs> นี่บ้าน โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตไปรับลูกก่อนนะเพื่อนๆ ก็ ก็วันนี้ก็สนุกอยู่นะเพื่อนๆสนุกอยู่สนุกอยู่ปลาก็มันก็มีกินอยู่นะหลุดไปตัวนึงนะเพื่อนๆ สรุปว่ามันตะกร้อ เบ็ดตะกร้อมันไม่กินนะเพื่อนแต่ว่ามันติดแต่เบ็ดตะคัด อ่าตะกร้อตะคัด ก็ถือว่าก็ได้ตัวอยู่นะเพื่อนๆก็สะสมไว้สองสองสองสามวันนะ เอาไว้เด็ดเดียวก็ได้นะเพื่อนๆพอได้กินอยู่นะฮะ วันนี้ฟ้าไม่เปิดอ่ะวันนี้ฟ้าไม่เปิดเพื่อน อากาศครึ้มๆนะผมว่าน่าจะมีส่วนนะเพื่อนๆอากาศครึ้มๆปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนะ โอเคทุกคน ก็คลิปนี้ผมก็ผมก็ลาตัวไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็ subscribe ผมด้วยนะครับ